สวัสดีครับพบกับผมใน game ct caster อีกแล้ว วันนี้นะครับมาร้องเพลงไอเดียคือไม่มีอะไรทำแล้วมา มาเริ่มเพลงกันเลยครับ เพลงนี้คือเพลง กวางขาวอยู่กลางเขานะครับผมเนี่ยเพลงที่ยาวที่สุดในโลกครับ ฟังตัวอย่างเพลงกันก่อนนะครับ
คุณปัด ผมกลับมาบ้านแล้วนะ
ชื่ออย่างนั้นจริงๆนะ
ผมหวังว่าที่ทำให้คุณไม่สบายใจ
ขอโทษนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ
เรากลับมาปรับความเข้าใจกันนะ ผมรักคุณนะ
คน น่ารักเขาว่ามักจะใจดี
รักคุณ
จะมีเวลาให้พี่คนนี้สักนิดไหม
คุณเป็นอะไรคุณปัด คุณร้องไห้ทำไม
อยากจะรบกวนชวนมาทำอะไร
คุณปัด คุณอยู่ที่ไหนเนี่ย
ที่พี่ยังสงสัยอยู่ตั้งนา
คุณต้อง
น อยากสบตา อยากเห็นหน้า อยากศึกษา ภาษาใจ อยากให้เธอมาเป็นครู อยากจะรู้พูดแบบนี้ถูกต้องไหม
ความเร็วของมันครับ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา ยะลามาระยองแล้วขึ้นล่องระวังระยองยะลา อย่ากินน้ำลำไยน้ำไหลยายไหลย้อยรถยากกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีเดียวไปหิ้วหวีเดียวมา
โดนได้ไงวะ
เช้าฝัดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดผัดฟักฟักขาวชามเขียวข้างฝาความเช้าชามขาวความค่ำความความชามขาวไก่หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นต้มตุ๋นหุ่นหมูหมึกกุ้งปลาเก๋าสู้ซ่าไปชัดเชิงเซามาเสาชิงช้ามาหายหมูหนีกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเผือกกินเหงือกกินน้ำมันทานแบกปืนเบิกปูนบกตึกก่อนไปบกตึกแบกปืนไปแบกปูนกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเผือกติดเหงือกติดน้ำมันทานแบกปืนเบิกปูนช่างมันติดทั้งเหงือกติดน้ำมันกินน้ำมันกินน้ำเผือก
จะร้องดีไหมวะ
โอ้ย
ผิวไหวมาก
คนน่ารักเขาว่ามักจะใจดี
เออเด้
จะมีเวลาให้พี่คนนี้สักนิดไหม อยากจะรบกวนชวนมาทำอะไร ที่พี่ยังสงสัยอยู่ตั้งนาน อยากสบตา
อยากเห็น
อยากเห็นหน้า
หน้า อยาก
อยากศึกษา
ฟัง ภาษา
ภาษาใจ อยากให้เธอ มาเป็นครู อยากจะรู้พูดแบบนี้ถั่วต้มไหม
ตัวต้มเลยนะ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ขออยู่กลางเขาไปกลางเขากลางเขาเดินมา แต่อยาก
ยะลามาระยองแล้วขึ้นล่องระวังระยองยะลา
ทุย
ยากินน้ำลำไยน้ำไหลยายไหลย้อยรถยากกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเหี่ยวหิ้วหวีเหี่ยวไปหิ้วหวีเหี่ยวมา เช้าฝัดผัดฟักเย็นฟัดฟักผัดผัดฟักฟักขาวชามเขียวข้างขวาความเช้าชามขาวความค่ำควันพันชามขาวไก่หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นต้มตุ๋นอุ่นหมูหมึกกุ้งปลาเก๋าซูซ่าไปชัดเชิงเซามาเสาชิงช้ามาหายหมูหนีกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเบิกกินน้ำเงือกกินน้ำมันผ่านแบบปืนบึกบุญโบกตึกต้นไปโบกตึกแมนไม่ไม่บึกบุญ เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดผัดฟักฟักขาวชามเขียวข้างขวาความเช้าชามขาวความค่ำควันความชามขาวไก่หมูหมึกกุ้งตุ๋นอุ่นต้มตุ๋นอุ่นหมูหมึกกุ้งปลาเก๋าซูซ่าไปชัดเชิงเซามาเสาชิงช้ามาหายหมูหนีกินมันติดเหงือกกินเปลือกติดฟันกินน้ำมันกินน้ำมันกินน้ำเงือกกินน้ำมันตานแบบปืนแบบบุญช่างมันกินน้ำเงือกติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเผือก
ขนลุก จบแล้วครับ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลาง
คราวนี้เรามาร้องเพลงนะครับ คนน่ารักเขาว่ามักจะใจดี จะมีเวลาให้พี่คนนี้สักนิดไหม อยากจะรบกวนชวนมาทำอะไร ที่พี่ยังสงสัยอยู่ตั้งนาน อยากสบตา อยากเห็นหน้า อยากศึกษา ภาษาใจ อยากให้ อยาก อยากให้เธอ มาเป็นครู อยากจะรู้พูดแบบนี้ถูกไหมถึงจบแล้ว กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา ยะลามาระยองแล้วขึ้นล่องระหว่างระยองระยาอยากกินน้ำลำไยน้ำลายยายไหลย้อยรสจ้ากล้วยตาลอีเปียววีเดียวที่ดีเดียว เขียวมา ชาวฟัดฟัดฟัดเจ็ดฟัดฟัดเจอขาฉันเขียวข้ามเช้าทำเขาข้ามข้ามจำเขาข้ามข้ามข้าม ไก่หมูหมึกกุ้งกระดูกกุ้งโต๊ะเจ้าเกาเกา สู้สู้แต่แต่แต่เต่าไงชิงช้าหมาหายหมูหนี กินเบือกินแฟนติดมือกินไป เบิกเบิกปูไปบอกเป็กก็จะตึกกระตึกกระกิน บิดฟัน ทำฟังปูนตั้งมัน ติดฟันกินสักแล้วเปลือก คนน่ารักเขาว่ามักจะใจดีจะมีเวลาให้พี่สักนิดไหม อยากจะรบกวนชวนมาทำอะไร ที่พี่ยังสงสัยอยู่ตั้งนาน อยากสบตา อยากเห็นหน้า อยากศึกษา ภาษาไทยใจ อยากให้เธอ อยากให้เธอ มาเป็นครู อยากจะรู้พูดแบบนี้ตัวต้มไหม สองซับกวางขาวอยู่กวางเขาไปกลางเขากวางขวาวเยอะมา ยะลามาระยองแล้วขึ้นล่องระหว่างระยองระยองอยากกินน้ำลำไยน้ำลายใหญ่ไหลย้อยยอดยากล้วยตานีไปหิวหิวหิวเดียวเดียวหิวหิวหิวมา ชาวฟัดฟักฟักฟักเย็นชาติสักในสมัยข่าวทำเกี่ยวข้ามชาวคำข่าวคำคำได้ขึ้นคำชามคำข่าวไก่หมูคือกุ้งเอออุ่มตัวเออไก่กันตะเก่า เออเธอจะมาไหนจะเออ น้ำเปลือกมีน้ำมันดินน้ำเปลือกกินน้ำมันอะไรนะบอกแต่ก่อนไปสุกไปกินปืนไปกิน ความแล้วเปลือกตาจำเกี่ยวกับจำตำจ่อความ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 ใครมันก็เธอแค่โอ้เธอจะมาเก่าสุดๆใจใจเต้าไม่งามงาม กินทั้งมันกินทั้งเปลือกกินแต่มันติดฟันหัวผมมันช่างไหม
ไม่ต้องเป็นห่วงลูกยังไงหมอก็ต้องช่วยสุดความ
ขอบคุณครับ